ขึ้นปูนผิดบ่ได้ส่งลูกค้าดอกพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งอันพนักงานหัวโลดพุ่น
อย่ามาเวทท่าน
เอาไหลโซ่พลังข้อให้พี่น้องเบิ่งกันนะ สวัสดีครับพบพ้อกับอูพีชาแนลอีสานบุกเบิกครับเบ้ยเอาไว้คว้าพลังงานนะเชียง เอาครับพนักงานผมพูดน่ะโชว์พลังข้อได้ครับ มาตรฐาน เอาจักเป่าก่อน
สาม
สามเป่า ภาพบรรยากาศไปส่งของครับ ส่งสิ่งปลูกสร้าง งานก่อสร้างต้องการอิฐหินปูนทรายครับ พบพ้อกับอูพีชาแนลอีสานบุกเบิกครับ
หาสองตัว
ฮะ สังกะสีดิ เอาพี่น้องครับกำลังสั่งของไปส่งลูกค้าครับขึ้นของอยู่ครับตอนนี้ใหญ่ของขึ้นเด้อเอาบ่ลงเด้ออันขึ้นของเด้อสร้างเลยเบิ่งพลังเบิ่งพลังข้อเพิ่นครับพุ่นเบ้ยมาตรฐานขาพับลงหันเด้อ เบ้ยจักเป่าสามแล้วครบแล้วบ่
สามเลยกับสอบที่ฟ้ากับสาม
สอบสีฟ้ากับสามกาวซีเมนต์จระเข้
แม่นี่แม่ นี่แม่ร้อยอันนี่แม่
โอ้นี่ปูนหยังบุสีฟ้าดิแถบฟ้าแถบฟ้า
สามครับ
บ่
คือเอาขึ้นถึงแล้ววะ
ครับครับครับ
บ่แม่นอันนั้น
บ่แม่น
อันนี้
สีฟ้า
สีฟ้าอันนั้นแถบเขียว
ว่าเป็นจังซั่น
เอาคอหักมื้อนี้ล่ะ
ว่ามันขึ้นมาตายอันนี้
โอ้ เอาว่าคือแบกได้สามสอบนี่แหละครับแบกอะปูนหลุดลงทับโปรตีนเจ้าของเล็บขบบัน
โอ้ย
ว่าขึ้นเนาะโอ้ตาย
หัวหลอกกันนั่นเลยโอ้
เอาไว้สอบตกบ่เอาบันมุนไอ้เนี่ย
หัวหลอกโอ้เมียน้ำอาดได้ปะ
เอาผู้เฮ็ดผุนได้บ่เมีย
ยังไม่เจ้า
บ่ขึ้นหัวบัดนี้ซ้อให้พี่น้อง
เมียน้ำเจ้าด้วยปะ
เอาสิแบกก็เหยาใส่หัวไอ้มาตรฐานคนรอๆแบกปูนบ่ขึ้นธรรมดาแล้ว
แต่น้ำเจ้าหรอว่า
บ่ได้เว้าสิไปส่งพี่น้องก็ไปส่งของเลยบัดนี้วาดบ่บู้บัดนี้เข้าแตะหัวดิเอาอีกสองสอบอีกสองสอบจวดจืดโอ้มาตรฐานมาตรฐานมาตรฐานพี่น้องครับภาพบรรยากาศครับวัยรุ่นสร้างตัวครับนี่วัยรุ่นสร้างตัวครับ
เมีย
อีกเป่าเดียว เสร็จภารกิจแล้ววันนี้ เป่าเดียวเป่าเดียว ยบ ขึ้นบ่เนาะ เอา มาฐานครับ ออกบ้านไม่ใส่หญ้าเต็ม ต้องการอิฐหินปูนทรายเรามีครบทุกรูปแบบนะครับ
เออ
ภาพบรรยากาศไปส่งของลูกค้าครับ
ขาลอยหมดล่ะ
ขาลอยเบิด เอาหัวแบกขึ้นขาลอย ครับภาพบรรยากาศ กำลังขึ้นของครับพี่น้อง
ผู้สาว
เรียบร้อย พิกัด เขาไปส่งใส่นี่เฮียปากช่องบ่
เอาแล้วเห็นไหม เกิดเอาเปิด
เอาอย่างแน่นี่
มีเงี้ยอยู่
เขาจะนี่บ่
เดี๋ยวนี้หรอ ไปอัน ที่ทั้งอาทิตย์ไปให้บ้าง เมื่อไหร่
ภาพบรรยากาศครับพี่น้องครับ
เออ
พบกันคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขึ้นปูนหกเป่า
ยังมาทันได้แล้วอยู่
เศร้าปันแลนอ้อมสนาม
ไป เดี๋ยวเปียวบอก25ก่อน ยังไม่ได้บอกน้ำ
เหลืออีกบล็อก25ก้อนพี่น้องไปครับพอกันคลิปหน้าเว้ยไปขึ้นบล็อกก่อนใส่วิธีขึ้นบล็อกอ่ะ มื้อนี้มาสมัครงานนี่ครับนี่ มายืนคุ้มหรือมาสมัครงานบ่ เอาเคลื่อนรถก่อน ออกบ้านไม่ใส่หญ้าเต็มครับไปส่งของครับอิฐบล็อก25ก้อน ไปส่งลูกค้าครับพิกัดปากช่องครับแถวดงแม่เพชร พ้อกันกับผู้พิชัยอีสานบุกเบิกครับ
โอ้
มาฐาน
คลิปนั้นนะมาเห็น
สายมาสายมาตำแล้วจะบอก <laughs> สายมาตำแล้วจะบอก มาฐานมาฐาน อิฐบล็อกอีก25ก้อนครับ มาฐานมากๆ
เขา25มาหรือพี่
เอาไปแล้ว4ก้อน
ทุ่มมีใส่กันเลย ได้แล้ว
ไปแล้ว6
7 8
8
10 16
10 16ก้อน อิฐแกนครับพี่น้องจับดึกใส่หัวนี่หัวแตก
โปรโมทสินค้าพูดนะ
โอ้ยมาฐานมาฐานเอาทางนี่เอาทางนอนนี่มุนมุนนี่แง่
โอ้ย เบิดเลยไม่โปรโมทไม่โปรโมทสินค้าไหม
กันเอาไล่ตั้งนี่
เบิดเลย
กำปั้นทุบเบิ่งกันนะ อิฐบ่แตกกำปั้นแตก
เท่าไหร่แล้ววะ เนี่ย16ว่ะ
แมนอยู่หัน16 16ก็เหลืออีก9
16 18
เหลืออีก9ก้อน ไปเหลืออีก6เหลืออีก
20จะก่อนมา25 ก่อน
5 ก้อนเหลืออีก5ก้อน
ห่วยเนี่ย
เนี่ยแม่นพุยแต่โปรโมทสินค้า
ว่ามันคนละสุดกัน
บ่
ได้อยู่สองเอาไปเพิ่นอีก เพิ่นด้วย ว่าคุณมองงาม
ค้นหาตัวมันงาม
มุนเงียบ
เอาไป เพื่อให้เพิ่นรถเพราะว่าเอาไว้นี่ก็บ่ได้ใส่ห้านดอก
24 25เอามาหลวด บ่งาม
เออไป นั่นเฮาก้อนนึงอ่ะนั่นๆน้ำบ่อย
นี่บ่
ครับ
ว่ามัน ได้บ่วะได้อยู่
ไปขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมไปส่งของครับส่งสินค้าก่อนพอกันคลิปหน้า
เราจะไปส่งที่ไหน
พอกันคลิปหน้าพี่น้อง
Let's go.
ผู้ใดเข้ามารับชมก็ให้อยู่ดีไม่แห้งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ขวางอูพืช Channel ครับ พอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ